แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้ง เคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย กลอนดอกสร้อย เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องแมว แมวเนี่ยนะ ตำราของไทยนี่มีตั้ง 15 รายการเลยเรื่องแมว แมวที่ดีที่สุด ที่คนใฝ่หากันที่สุดก็เรียกว่าเป็นแมวสีเทาในตา หรี่ เล็ก โอ้สูตรเขาว่าอย่างนี้เลยนะ เป็นแมวปัญจมหาเศรษฐี เวลากลางวันจะออกหากินไม่ยอมเงยหน้า แต่เวลากลางคืนจับหนู แต่แมวชนิดเนี้ยมันมีขี้ตาแฉะ อ้าวมันขี้ตาแฉะแล้วมันดีไม่ดีอ้าว คนขี้ตาแฉะไม่มีใครอยากมองหรอกแต่แมวขี้ตาแฉะนี่นะ ก็คือว่า เป็นแมวแก้วตามีแก้วตาเรียกว่าแก้วข้าควรเมืองเรียกว่า คดตาแมวถือว่าเป็นแมวที่ดีที่สุดแต่แมวที่ไม่ควรเลี้ยงไว้ในบ้านเลยนี่นะคือแมวสีดำ เพราะเขาเรียกว่าเป็นแมวคราว เชื่อกันว่ามีผีสิงให้เอาออกไปเลยออกไป ไว้ที่วัด เพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านเขาก็จะทำให้เจ้าของ หรือครอบครัวในบ้านนั้นมีแต่ความเจ็บป่วยไข้ไม่ดีคือแมวสีดำแมวอื่นๆเอาไว้ค่อย เล่าคราวต่อไป